คุยกันหลังเกมครับ ทีมชาติอังกฤษนัดแรกของกุนซือรักษาการอย่างลีคาสลีย์บุกไปเอาชนะไอร์แลนด์ได้ 2-0 วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ หลังจากจบฟุตบอลยูโรที่ผ่านมาอังกฤษก็อย่างที่เราทราบกันแกเรต ซาวเกตลาออกนะครับ อังกฤษก็อยู่ในระหว่างการหากุนซือ แล้วก็ช่วงเวลาที่หากุนซืออยู่ก็แต่งตั้งกุนซือรักษาการเป็นลีคาสลีย์อดีตมิดฟิลด์สร้างชื่อเสียงจากเอเวอร์ตันนะครับจริงทีมชาติเขาเกิดที่อังกฤษแต่ว่าทีมชาติเขาไปเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์นะครับก็ถือว่าเป็นกองกลางจอมบู๊กองกลางจอมขยัน ผลงานในการที่ได้โอกาสมานั่งเป็นกุนซือรักษาการ เพราะว่าเขาทำทีมชาติอังกฤษชุดเล็กอยู่นะครับแล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ เยาวชนยุโรปเมื่อ2 ปีที่แล้ว ก็ตอนนั้นเนี่ยเอา ผู้เล่นอย่างโคพาเมอร์ผู้เล่นอย่างแอนโทนีกอร์ดอนไปคว้าแชมป์ยุโรปมานะครับวันนั้นก็ได้โอกาสมาเป็นกุนซือรักษาการแน่นอนละครับเกมแรกของเขาก็ถูกจับตามองแล้วก็ ถือว่าทำผลงานออกมาได้ดีด้วยนะครับ 11 คนแรกที่ลีคาสลีจัดลงไปเนี่ยก็ยังคงมีโครงหลักหลายคนจากทีมชาติอังกฤษในยุคของแกเรต ซาวเกตนะครับแต่ว่าก็มีหลายคนไม่มาเหมือนกันแต่ก็ยังโครงอย่างจอร์แดนพิกฟอร์ดเป็นตัวจริงในตำแหน่งผู้รักษาประตูต่อเนื่องนะครับแบ็คขวาลีคาสลีเนี่ยใช้ เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนส่วนแบ็คซ้ายลีวายโควิลนะครับไปเล่นแบ็คซ้ายคนนี้นี่ก็เป็นหนึ่งในคนที่ลีคาสลีทำเป็นแชมป์ยุโรปเหมือนกันนะครับคู่เซนเตอร์ แฮร์รี่แม็กควายนะครับเล่นคู่กับมาร์คเกฮีตรงกลาง2 คนเป็นระบบ 4-2-3-1 นะครับใช้คอปปี้เมนูเล่นกับเดแคนไรส์เดี๋ยวรายละเอียดในการเล่นเดี๋ยวผมต่อเนื่องให้ฟังนะครับส่วนตัวรุกด้านบน 3 คนแจ็คกิลลิชครับออกสตาร์ทเป็น playmaker ตรงกลางนะครับทางซ้ายเป็นแอนโทนีกอร์ดอนแล้วก็ทางขวาบุคโยซาก้าหน้าเป้าเป็นแฮร์รี่เคนนะครับการเจอกับไอร์แลนด์ ก็มีผู้เล่นอังกฤษในทีมชุดนี้เนี่ย เคยเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ชุดใหญ่อย่างเดแคนไรส์รวมไปถึงแจ็คกิลลิชก็เคยเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์ชุดเยาวชนด้วยนะครับก็นั้นหมายความว่าไม่ใช่แค่กุนซืออย่างเดียวนักเตะ2จาก11 คนก็เคยเล่นให้กับทีมชาติไอร์แลนด์แล้วทั้ง2คนนั้นก็กลายเป็นคนที่ทำประตูให้กับอังกฤษได้เลยนะครับเดแคนไรส์แล้วก็แจ็คกิลลิชยิงทั้งคู่นะครับจริงเกมนี้มันก็มีป้ายของแฟนฟุตบอลไอร์แลนด์ที่ เรียกได้ว่าต่อว่าทั้งกิลลิชแล้วก็เดแคนไรส์เหมือนเป็นพวก งูพิษอะไรแบบนั้นนะครับมีป้ายล้อเลียนแต่ว่าโอ้ทั้งสองคนก็ไม่สนเดแคนไรส์ยิงเข้าเนี่ยไม่ดีใจเลยนะครับในขณะที่กิลลิชเองก็โดนโห่ก็พอยิงเข้าแล้วมีจังหวะดีใจก็ว่ากันตามเรื่องนั่นคือเกมครับแต่มาดูวิธีการกันน่าสนใจนะครับเพราะว่าแฟนอังกฤษเนี่ยตอนนี้โหยหาถึงฟุตบอลที่เล่นเกมรุกเพราะว่าแกเรต ซาวเกตค่อนข้างที่จะเน้นเกมรับโอเคแหละแม้ว่าจะทำได้ดีในทัวร์นาเมนต์ใหญ่เข้ารอบรองชนะเลิศ3รายการรอบชิงมา2รายการแต่แน่นอนแหละพอผลการแข่งขันมันยังไม่ได้แชมป์ แล้วความต้องการของแฟนฟุตบอลอังกฤษก็อยากให้ทีมดูเล่นฟุตบอลที่เป็นเกมรุกมากขึ้นลีคาสลี่อย่างที่ผมบอกไปในต้นคลิปนะครับแม้ว่าจะเป็นพวกกองกลางเชิงรับเป็นตัวขยันแต่การทำงานของเขาเนี่ยเป็นฟุตบอลสมัยใหม่นะครับเราเห็นฟุตบอลสมัยใหม่กับการผมใช้คำว่ายืดหยุ่นในแผนการเล่นเล่นบอลบนพื้นพยายามต่อบอลเล่นเกมรุกนั่นคือวิธีการของลีคาสลี่ในเกมนี้เนี่ย โอเคแหละผังที่ยืนก็คือ 4-2-3-1 แต่เวลาได้ครอบครองบอลนะครับลีคาสลี่จะปรับเป็นหลัง 3 ก็คือรีวายโควิลที่เล่นแบ็กซ้ายเนี่ยเขาจะไม่ได้เป็นแบ็กซ้ายที่ขึ้นเกมรุกแบบเติมสุดขึ้นสุดลงสุดนะครับเพราะว่าธรรมชาติของโควิลเป็นเซนเตอร์เพราะนั้น ในการครองบอลเนี่ยโควิลก็จะขยับเข้ามาเล่นร่วมกันกับแม็กควายและก็มาร์คเกฮีเป็นการยืนของเซนเตอร์3คนนะครับในจังหวะครองบอลแล้วก็จะมีคอปปี้เมนู ที่บทบาทเปลี่ยนไปเมนูในยุคของกาเดตซาวเกตจะขึ้นไปเล่นข้างบนหน่อยเพราะว่าจะให้เดแคนไรท์มาเป็นเบอร์ 6 คนที่คอยตัดเกมอยู่หน้าแผงเกมรับแต่พอเป็นการเล่นในยุคของลีคาสลีย์ทั้งเดแคนไรท์แล้วก็คอปปี้เมนูเจอบทบาทที่แตกต่างออกไปครับคอปปี้เมนูจะเป็นคนที่ยืนอยู่หน้าแผงเกมรับคอยที่จะทั้งเชื่อมเกมแล้วก็คอยที่จะชะลอเกมคู่ต่อสู้ โดยที่ เดแคนไรท์จะเป็นคนที่พุ่งขึ้นไปด้านบนแล้วรับผิดชอบทางด้านขวาเดแคนไรท์กับ อาร์เซนอลเนี่ยส่วนใหญ่จะรับผิดชอบทางด้านซ้าย ตอนที่เขาเล่นเบอร์ 8 นะครับในขณะที่กับอังกฤษเนี่ยให้รับผิดชอบทางด้านขวาถามว่าทำไมเดแคนไรท์ถึงมารับผิดชอบทางด้านขวาเพราะว่า เขาจะเล่นร่วมกันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตรงนี้น่าสนใจนะครับผมมองตรงนี้เป็นจุดที่ดีมากๆของอังกฤษในวิธีการทำงานของลีคาสลีย์เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนเป็นคนที่พยายามชอบที่จะหุบเข้ามาเป็น invert fullback อยู่บ่อยๆก็คือการหุบเข้ามาช่วยตรงกลางดังนั้น ในจังหวะที่ทีมได้ครองบอลเมื่อเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนหุบเข้ามาด้านใน มาเล่นเป็นเบอร์ 6 คู่กับคอปปี้เมนูจังหวะนั้นเนี่ยถ้าเดแคนไรซ์ต้องการที่จะพุ่งขึ้นไปทางด้านขวาแทนหรือว่าจังหวะออกมารับบอลทางด้านข้างเดแคนไรซ์ทำได้ดีครับเพราะว่าเขาเป็นผู้เล่นที่เคลื่อนที่เยอะแล้วก็มีพลังงานที่จะวิ่งไม่มีหมดอยู่ละขึ้นสุดลงสุดได้อยู่แล้วดังนั้นพอ เล่นร่วมกันกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนโอเคหลายเกมครึ่งแรกอาจจะมีหลายจังหวะที่เทรนต์พยายามเอาตัวเองเข้ามาข้างในเยอะแล้วเดแคนไรซ์ก็เหมือนกับว่าก็ต้องวิ่งออกไปด้านนอกเพื่อจะ ไปรับผิดชอบแล้วก็ไปรับบอลในพื้นที่ที่ เทรนต์เข้ามาด้านในนะครับเพราะว่าการเข้ามาด้านในอ่ะอันนี้เดี๋ยวไว้จะทำคลิปเพิ่มเติมอีกเพราะความต้องการมันบางทีมันก็มีหลากหลายแต่ว่าเอาเป็นว่า ในจังหวะที่เทรนต์เข้ามาบางทีเดแคนไรท์ก็ไม่เข้าใจมันทำให้เกมตรงกลางบางทีมันก็เยอะเกินไปแล้วพื้นที่ด้านข้างมีเดแคนไรท์ก็จะเอาตัวเองขยับออกไปด้านข้างในครึ่งแรกหลายๆครั้งแล้วดูมันยังสับสนกันอยู่ครึ่งหลังซอเกตก็พยายามเข้าไปลีคาสลี่ก็แก้ไม่ให้เทรนต์เข้ามาทับกับเดแคนไรท์มากนักแต่ สิ่งนี้ผมว่าเป็นสิ่งที่ ถ้ามัน sync กันได้แล้วก็เข้าใจกันเนี่ยผมว่าเดแคนไรท์กับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์จะช่วยกันได้นะครับทั้งการเล่นเกมรุกที่เทรนต์เผื่อเข้ามาด้านในในจังหวะที่ถ้ามีพื้นที่ด้านนอกเดแคนไรท์ก็ขยับออกไปได้เร็วแล้วก็ทำได้บ่อยๆเพราะเขามีพลังงานที่จะวิ่งได้ไม่มีหมดขณะที่เกมรับ พอมีเดแคนไรท์ยืนเป็นเบอร์ 6 ที่อยู่ทางฝั่งขวาในจังหวะเกมรับ มาช่วยเดแคนไรท์ได้มาช่วยเดแคนไรท์เนี่ยจะมาช่วยเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์ได้บ่อยมาก ต่อให้เทรนต์ขึ้นไปเล่นเกมรุกหลุดตำแหน่งเดแคนไรท์ก็จะกลับมาได้ดีแล้วก็กลับมาได้เร็วกลับมาได้ทันตัวนี้ผมว่าเป็นจุดที่ลีคาสลีย์ ทำให้เห็นในเกมแรกว่าว่ะเฮ้ยมัน work ผมชอบตรงนี้ถ้าอย่างที่บอกไปถ้ามันเข้าใจกันแบบ work work แบบเล่นกันบ่อยๆเนี่ยผมว่าตรงนี้เป็นจุดเด่นที่ดีมาก ส่วนคอปปี้เมนูครับพอมาเล่นเป็นเบอร์ 6 ในจังหวะที่ทีมได้ครองบอลแน่นอนแหละ จุดเด่นของเขาคือการเสียบอลยากจุดเด่นของเขาคือการไปกับบอลดีแล้วก็ จังหวะที่โดนบีบโดน press อะไรแบบนี้มันก็ทำให้เขาเอาตัวรอดจากทักษะที่มีได้แต่ว่าการยืนตำแหน่งความแข็งแกร่งของร่างกายแน่นอนแหละครับก็ต้องพยายามปรับก็ต้องพยายามที่จะยกระดับขึ้นมาซึ่งผมว่าตรงนี้เล่นได้คอปปี้เมนูเล่นได้ถ้ามีประสบการณ์มากขึ้นแล้วก็ทำให้ร่างกายตัวเองแกร่งมากขึ้นซึ่งมันก็ตามอายุนะครับดังนั้นทักษะของเขาเอาตัวรอดเก่งอยู่แล้วครองบอลดีเลี้ยงบอลที่แคบๆได้เก่งดังนั้นเวลาโดน pressing ฝั่งตรงข้ามก็จะปวดหัวหน่อยเมื่อต้องมาแย่งบอลกับคอปปี้เมนูผมว่าดูวิธีการของลีคาสลีตรงนี้เฮ้ยน่าสนใจส่วนเกมรุก มันยังเห็นภาพได้เยอะ ไม่มากนักเพราะว่าโอเคแหละการมีแจ็คกิลิชการเล่นร่วมกับเพื่อนร่วมทีมก็กิลิชเป็นคนที่ จังหวะเขาจะแบบแปลกๆหน่อยอ่ะบางทีดึงจังหวะบางทีหลอกบางทีโยกบางทีไปนั้นมันต้องเป็นเกมมากกว่านี้เล่นกับเคนก็อาจจะมีบางจังหวะที่ยังไม่เข้าใจกันบ้างแต่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ลองดูเพราะว่าผมว่าทำไมเป็นกิลิช ผมใช้คำว่าตอนนี้ทั้งฟิลโฟเดนรวมไปถึงจูดเบลลิงแฮมก็ยังไม่พร้อมทำให้ ลองไปก่อนเพราะยังไงทางซ้ายเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนคือคนที่ลีคาสลีย์มั่นใจนะครับชุดแชมป์ยุโรปชุดเยาวชนเนี่ยแอนโทนีกอร์ดอนขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้าตัวเป้าได้ซ้ำไปตอนนั้นมันไม่มีใครที่เล่นกองหน้าตัวเป้าได้ดีลีคาสลีย์ให้กอร์ดอนไปเล่นดังนั้น กอร์ดอนจะได้รับความไว้วางใจจากลีคาสลีย์ไม่น้อยการเล่นทางซ้ายของกอร์ดอนเห็นความมุ่งมั่นเห็นความเร็วของเขาความขยันในการ pressing ประตู ก็เกือบจะมาจากการหลุดเดี่ยวจากการวางบอลให้ของเทรนต์แล้วก็ความเร็วของแอนโทนีกอร์ดอนในการขึ้นในการ speed ไปก็เกือบได้เห็นเหมือนกันดังนั้นก็ ถือว่ามันจะเป็นอีกมิติหนึ่งของผู้เล่นดาวรุ่งที่จะรับโอกาสมากขึ้นในยุคของลีคาสลีย์ถ้าถามผมเกมแรกน่าประทับใจครับผมว่าไม่รู้สิ ถ้าดูจากโปรแกรมต่อๆไปมันก็คงจะไม่ได้มีเกมยากอะไรมากมายที่อังกฤษจะได้ทดสอบกับทีมใหญ่แต่มองจากวิธีการมองจากสิ่งที่ลีคาสลีย์ทำ ผมอยู่ในฝั่งที่อยากเชียร์แล้วนะครับเชียร์ให้ลีคาสลีย์ได้รับตำแหน่งกุนซือคนต่อไปของอังกฤษ ด้วยวิธีการที่เขาแตกต่างจากแกเรธ เซาเกตแล้วก็ดูจะมีเขาเรียกว่าความถูกจริตของแฟนฟุตบอลมากขึ้นก็ต้องรอดูครับว่าสุดท้ายลีคาสลีย์จะทำผลงานในช่วงนี้เกมต่อไปได้ดีไหมแล้วจะได้เป็นกุนซือทีมชาติอังกฤษจริงๆหรือเปล่าครับ